สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา run ตัว test กันนะครับ โดยวิธีการ run test นะครับของ Playwright เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเนาะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักสักสองสามแบบมาให้ดูเนาะ นะครับ แบบแรกเนาะที่เราเคยได้ลองเล่นกันแล้วแหละ ก็คือการ run ด้วย command line นี่แหละนะครับ โดยเป็นคำสั่ง default เนาะโอเค อันนี้เป็นคำสั่งล่าสุดที่ผมเคย run ไปในคลิปที่แล้วนะผมขอเคลียร์ก่อน นะครับโอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ก็วิธีการ run นะครับวิธีพิมพ์คำสั่งก็ จะเป็นการ run test ทุก test เนาะโดย default เนี่ยนะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือ npx playwright test นะครับเป็นการ run ทุก test เนาะ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ test ตรงนี้แหละทุกไฟล์เลยนะครับไม่ว่าในนี้จะมีกี่ไฟล์ก็ตามมันจะ run ให้ทั้งหมดเลยเนาะอ่ะเรามาลอง run กัน แต่ว่าอันนี้เรามี test เดียวเนาะเป็นไฟล์เดียว อ่ะเราลอง run กัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ run ไฟล์ test เสร็จแล้วเนาะ ครับเราจะเห็นว่ามันมีไฟล์ test อยู่หนึ่งไฟล์นะคือ example นี่แหละที่เรา run นะครับโดย default นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะประกอบด้วยสอง test นี่แหละนะครับ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นว่าหก test หมายความว่า ตอนนี้เรา default คือเรา run ด้วย browser อื่นด้วยเนาะอีก สอง ตัวก็คือตัว Firefox กับ WebKit นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาลอง run อีกแบบหนึ่งเนาะก็คือการ run แบบ UI Mode นะครับ คือจะเป็นหน้าต่างของมันโปรแกรมขึ้นมาเลยเนาะอ่ะเรามาลองดูกัน npx playwright test แล้วก็ใส่พารามิเตอร์ครับขีดขีด ui นะครับ โอเครอสักครู่หนึ่ง นะครับ นะครับ มันก็จะเปิดตัว ตัวเว็บเบราว์เซอร์มาตัวนะชื่อว่า Chromium นี่แหละนะครับ ซึ่ง มันก็จะไปอ่านไฟล์ชื่อว่า example dot spec dot ts นะครับ ก็คือ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ test ตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งเรานะครับมาลอง run กันเนาะวิธี run ก็ run ได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ ก็คือจะกดปุ่มนี้ก็ได้คือ run ทั้งหมดเลย นะครับ run all test ซูมแป๊บนึง นะครับมันก็จะ run ทั้งหมดไฟล์ให้หรือจะลอง run หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ครับ คือมากด manual ตรงนี้เอา กดตรงนี้อันก็ได้ นะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้เราเรียกว่าหน้าต่าง เอ่อ UI Mode เนาะนะครับ คือจะประกอบด้วย test แล้วก็ traceability เนาะหรือการ สืบประวัติย้อนหลังได้นั่นแหละนะครับ ความสืบ ประวัติย้อนหลังได้ คือเราสามารถดูได้ว่าแต่ละ millisec millisecond เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะนะครับ โดยที่มี UI อะไรขึ้นมาให้เราดูด้วย นะครับ รวมไปถึงตัว action ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งในการเปิดตัวของ traceability เนาะนะครับ อีกคลิปหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้เราดูว่าโอเควิธีการ run test ต่างๆ มีรูปแบบไหนบ้างเนาะ นะครับ โอเค นะครับ เราสามารถเปิดดูฟิลเตอร์ต่างๆได้นะตรงนี้ เช่น ตอนนี้ผมโดย default เนี่ยเป็น Chromium เนาะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันรันด้วย Firefox รันด้วย WebKit แบบนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะมีตัว Option Browser ต่างๆให้เราเลือกด้วยเนาะนะครับ เราก็สามารถกดแต่ละตัวได้เนาะ อ่ะเช่นผมกด Firefox ไป มันก็จะรันด้วย Engine ของ Firefox นะครับ เบราว์เซอร์ของ Firefox หรือมี test fail เราก็สามารถฟิลเตอร์แล้วรันเฉพาะ test fail ได้ หรือ test ที่ pass ก็ก็สามารถเลือก test ที่ pass แล้วรันซ้ำได้เนาะนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยากรันใหม่ reload ใหม่ refresh ใหม่ก็สามารถกดตรงนี้ได้ มันจะเคลียร์ตัวประวัติการรันไว้นะครับ แล้วก็รันใหม่ได้ หรือเราสามารถดูบน Terminal ได้เหมือนกันเนาะ ดูเป็น Command Line ได้ ก็กดสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เนาะ นี่นะครับ ก็จะโชว์หน้าต่าง Terminal หรือหน้าต่าง Command Line นั่นแหละนะครับ โอเค ผมขอปิดนะครับ ต่อไปนะครับ เราสามารถรันด้วยคำสั่งใน Command Line นี่แหละ แต่เราอยากให้มันโชว์หน้าต่างในการเล่นเนาะนะครับลองพิมพ์เหมือนคำสั่งแรกเลยครับ npx playwright test run ทุก test เราใส่ parameter นะครับ ชื่อว่า headed เนาะ headed นี่คือการแสดงตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับอลองรันดู เราจะแสดงตัวเบราว์เซอร์นะครับ ของทุก test เนาะที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค แล้วมันก็จะปิดไปเองเนาะเพราะว่าเหมือนเรารันเหมือนรัน terminal นี่แหละ แต่เราให้มาแสดงผลเฉยๆ มันก็ปิดไปให้เนาะหลังจากที่เรารันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราอยากจะรันเฉพาะเบราว์เซอร์ใดเบราว์เซอร์หนึ่ง แต่ว่ารันบนตัว terminal นี่แหละนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งแยกเบราว์เซอร์ได้เนาะอ่ะผมกดลูกศรขึ้นนะครับ แล้วผมก็ใส่คำว่า project เข้าไป ผมก็ตามด้วยสมมติผมรันด้วย Firefox ซึ่งอยากรันด้วย Firefox นี่แหละนะครับปึ๊บก็ enter เข้าไปก็พิมพ์ Firefox ไปนะครับอะไรแบบนี้ มันก็จะรัน มันก็จะเปิดเบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox ขึ้นมา แต่ว่าแบบนี้เราไม่ได้โชว์ให้มันแสดงผล เพราะเราไม่ได้ใส่คำสั่ง headed เนาะ แล้วสมมติว่า เอ้ย ผมอยากรันหลายเบราว์เซอร์แหละทำไงดี อ่ะเราก็มา เราสามารถใส่พารามิเตอร์ต่อเนื่องกันได้เนาะ npx playwright test อ่ะ project เช่นโปรเจกต์แรกผมจะรันด้วย WebKit ของ Safari เนาะ ต่อไปผมจะรันด้วย Chromium หรือ Google Chrome นั่นแหละ หรือ Microsoft Edge อะไรก็ตามนะที่ใช้ Chromium เป็น Engine ในการทำงานบนเบราว์เซอร์นะครับผมใช้ Chromium ปึ๊บอ่ะนะครับ Enter นะครับ มันก็จะรันตัว Chromium ขึ้นมานะครับ กับตัว WebKit นะครับ จะเห็นว่ามันมีมันมีสี่ test แต่จริงๆ มันคือมีสอง test แต่ว่ารันด้วยสองเบราว์เซอร์มันก็เลยขึ้นเป็นสี่ test นะครับอ่ะต่อไปสมมุติเราต้องการรันเฉพาะไฟล์นะครับอ่ะผมจะขอ copy ไฟล์ขึ้นมาอันหนึ่งขอลบ ผมขอตั้งชื่อสมมติ ชื่อว่า test หนึ่ง spec อ่ะสมมติผมจะรันเฉพาะไฟล์เนี้ยทำยังไงเนาะเพราะปกติ default เนี่ยก็คือ npx playwright test เนี่ยเขียนผิด มันจะรันทุกตัวเลย อ่ะ เรามาลองดูกันเนาะ เช่นผมมันจะรันสองไฟล์นี้เนาะ อ่ะ ขอลองรันให้ดูก่อน อ่ะ จะเห็นว่ามันมี สิบสอง test เนาะ เพราะว่าผม copy ออกมาเนาะ แต่ว่าผมข้างในยังเหมือนเดิม มันก็เลยเจอเป็น สิบสอง test นั่นแหละนะครับ แล้วสมมติว่า อ่ะ ผมอยากจะ อ่ะ ผมขอให้มันแตกต่างกัน ผมลบ test สักตัวหนึ่งออก ให้เหลือ test เดียว แล้วผมต้องการรันเฉพาะไฟล์ test หนึ่ง spec ts หรือไฟล์ตรงนี้เนาะผมก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมเลย play npx playwright นะครับ test แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ได้เลยเนาะ test หนึ่ง spec ts แบบนี้ enter เข้าไปมันก็จะมารันไฟล์ test ผมเนาะนะครับ คือไฟล์นี้ ไฟล์ตรงนี้แหละนะครับ แล้วสมมติว่า เอ๊ะ ผมมีสัก ผมมีสามไฟล์อ่ะผมขอแก้ชื่อ test สอง spec ก็ test สาม test สาม spec อ่ะ สมมติผมต้องการรันทั้งทั้งสามไฟล์นี้เนี่ยยกเว้นไฟล์นี้ไฟล์เดียว npx playwright test แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ test หนึ่ง spec ts test สอง spec ts นะผมพิมพ์ผิดตรงนี้ test สาม spec ts อ่ะนะครับสามไฟล์นี้ก็คือ test spec หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะผมรันเลยอ่ะจะเห็นว่ามันก็รันเสร็จแล้วเนาะก็คือรันไฟล์หนึ่งสองสามนะครับ อันนี้คือการระบุชื่อไฟล์เนาะแต่บางทีเอ้ยเราแบบมี sub folder ย่อยอย่างเช่นจะเป็น uat อ่ะนะครับแล้วผมก็มีอ่ะผมขอ copy ไฟล์อันนี้ไปใส่ใน UAT อ่ะปึ๊บ ผมมีไฟล์ test อยู่ใน UAT folder UAT นี่แหละ แต่ผมต้องการ run ไฟล์ test สอง แต่ว่าไฟล์ test สองเนี่ยมันชื่อซ้ำกับไอ้นี่เนาะ แต่เราต้องการระบุให้ชัดเจนขึ้นว่า เอ้ย ผมต้องการ run ไฟล์ test สอง ที่อยู่ใน UAT อ่ะ เรามาลองกันดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ npx playwright test แต่คราวนี้เราต้องเริ่มด้วย path เนาะ path เราชื่อว่า test เติม s ตรงนี้เนาะ ผมก็พิมพ์ว่า test เติม s slash uat เท่านี้ผมก็สามารถ run ทุกไฟล์ที่อยู่ใน UAT ได้แล้วอ่ะผมลอง enter ดูปึ๊บคราวนี้เราจะ run ไฟล์เฉพาะที่อยู่ใน UAT เนาะตรงนี้นะครับ แต่อันนี้มันขึ้นว่า หก เพราะว่ามันเปิดมัน default ไว้ สาม browser คือ Chromium Firefox แล้วก็ WebKit ของ Safari นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการ run ไฟล์ test อยู่ใน path นั่นเองนะครับ ในกรณีที่แบบเราแยกโฟลเดอร์ต่างๆไว้เนาะ ต่อไปเราจะมาลอง run ด้วยวิธีการตั้งชื่อชื่อไฟล์เนาะ ผมมีการระบุชื่อไฟล์ที่แบบพิเศษไว้อย่างเช่น ผมจะบอกว่า title ตรงเนี้ยผมจะ run เฉพาะ เอ่อ regression นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ regression อ่ะขอปิดก่อนอ่ะผมจะ run เฉพาะ test นี้แหละนะครับ test นี้เนี่ยหมายถึงว่า test นี้นะไม่ใช่ run ทั้งไฟล์เนาะ test นี้แหละเฉพาะ test case นี้ไม่รวม test case ที่เป็น get start link นี้นะครับอ่ะเราจะใช้ตัว flag เนาะเราจะใช้ตัว flag g เนาะรวมถึงชื่อที่ระบุอยู่ในนี้เนาะว่าโอเค title นี้ hash title นี้มีคำว่า regression อยู่นะครับอ่ะเรามาลองกันดีกว่า เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ playwright ปึ๊บนะครับ playwright ตามด้วย test ตามด้วย g เนาะขีด g นะครับ global แล้วก็ใส่ double quote นะครับ แล้วก็ตามด้วย regress นะครับอ่ะผมพิมพ์ regression ให้มันดู regression อ่ะประมาณนี้ผม enter เลยอ่ะผมเซฟอย่าลืมเซฟนะ enter มันก็จะวิ่งมา run ที่ไฟล์ test ที่ชื่อว่า hash test title regression นะครับอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นเมื่อกี้มันชแวบหนึ่งนะครับอ่ะมันขึ้นว่าเอ่อ hash test เอ่อ hash title แล้วก็วงเล็บ regression เนาะเมื่อกี้มันขึ้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งตรงนี้เราก็จะได้ run เฉพาะไฟล์ test case นี้เนาะอ่ะ ตอนนี้เราก็ run ด้วย test g regression เรียบร้อยแล้วเนาะหมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่ว่า test case ไหนก็ตามที่มีวงเล็บ regression ตรงเนี้ยมันก็จะวิ่งไปเจอแล้วก็เอามา run ซึ่งเราไปประยุกต์ได้เนาะอย่างเช่น เราบอกว่า test case เนี่ยจะ run เฉพาะ regression เท่านั้นเนาะแล้วก็ใส่วงเล็บ regression เข้าไปในตัวของชื่อ title ตรงนี้แหละไอตัว string ชุดแรกนะครับของของ method คำว่า test ตรงนี้แหละนะครับต่อไปนะครับก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการ run ตัว test case เหมือนกันเนาะโดยเราจะใช้ตัวที่เป็นตัวของ extension ของ V S Code เนาะนะครับชื่อว่า Playwright ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Playwright ได้เลย ตรงนี้เนาะเมื่อเรา install แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีไอคอนที่เป็นรูปตัวหลอดทดลองตรงนี้แหละนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บคราวเนี้ยมันจะไปอ่านในไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ตรงนี้เนาะ test เติม s ตรงนี้แหละนะครับอ่ะนี่ครับ test เติม s แล้วมันก็จะไปอ่านไฟล์ทั้งหมดมาให้เลยเนาะไม่ว่าคุณจะสร้างโฟลเดอร์ sub ย่อยเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเปิดเป็นแบบแล้วจะเข้าไปเจอไฟล์ test เนาะแบบนี้นะครับลักษณะก็เหมือนกับ U I Mode นะครับแต่ว่าอันนี้คือเขา built in มาให้ในตัว extension มาเลย ก็คือเราเราก็สามารถ run แบบนี้ได้เหมือนกันเนาะซึ่งเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเนาะนะครับโอเค ถ้าเราดูเนาะตัวนี้ก็คือตัว test case นั่นแหละนะครับที่มันไปเจอไฟล์ test ไว้ ต่อไปด้านล่างเนาะตรงนี้นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์เนาะโปรเจกต์นี้ก็คือตัว setup ของเรานี่แหละนะครับ ตอนเนี้ยอยู่ตรงไหนเนาะให้ทุกคนดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตัว Playwright config ตรงนี้เนาะมันจะมีตัวอ่ะผมก็ไปตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่เป็นตัว key หรือตัว property นะครับ ที่ชื่อว่า projects นะครับ ที่เป็น array ตรงนี้แหละ ก็คือเป็นตัว อันนี้คือเป็น default ที่ตัวของ Playwright ที่เรา install เนี่ยมันเปิดมาให้เลยนะครับ ถ้าเรากด comment ตรงนี้เนาะปึ๊บแล้วเรากลับไปดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเหลือแค่โครเมียมเนาะก็คือมันจะปฏิสัมพันธ์กับตัวตัว object ตรงนี้นะครับ มีอะไรอีก มี show browser ก็คืออะไรก็คือ headed mode นั่นแหละนะครับ ก็คือให้ run แล้ว show browser ขึ้นมานะครับ มี trace viewer ก็คือเหมือน run U I mode นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ มีอะไรอีก setup ตัว global setup ก่อน run แต่ละครั้งเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปในคลิปถัดไปเนาะนะครับ แล้วก็มีตัว tool ต่างๆเนาะในการแบบโอเค ช่วยเลือกตัว locator ให้ตัว record ตัว cursor นะครับ กดตาม cursor ตัวเปิด test output อะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง run กันก่อน โอเค ตรงนี้เนาะเราจะเปรียบเทียบคำสั่งกันแบบ command line กับตัว U I ด้านซ้ายเนาะ npx playwright test แล้วก็ project Chromium I U อ่ะ มันคือคำสั่งแบบนี้เลยเนาะนะครับ นี่คือคำสั่งเดียวกันเลยกับแบบ U I นะครับ เราลอง run ดูเนาะวิธี run ก็อ่ะกดสักอันหนึ่งขึ้นมาเนาะอ่ะผมขอกด test spec ts อันนี้เนาะปึ๊บนะครับก็จะ run มันก็จะมาเปิดตรงแท็บที่ชื่อว่า test result ตรงนี้เนาะไม่ได้อยู่ในแท็บ terminal แล้วนะ มันจะไอตรงเนี้ยมันจะใช้ตัว terminal เอ่อ test result ตรงนี้แหละในการ report ตัว test result เนาะแล้วก็ด้านขวาเราก็จะเป็นตัวตัว history เนาะว่าแบบโอเค run fail run ผ่านอะไรยังไงเนาะเราจะมาลองคำสั่งแบบ headed ตรงนี้ มันคือการเปิด show browser ตรงนี้แหละนะครับคำสั่งเดียวกันอันนี้เลยนะครับเราลอง run ดูปึ๊บมันก็จะเปิด browser ขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่ามันไม่ปิดให้ด้วยเนาะมันเปิดแต่จบ test นี่นี่ครับก็คือจบ test แล้ว แต่ว่าตัวเนี่ยมันจะเปิดค้างไว้ไม่เหมือนกับตอนที่เรา run ด้วยตัว command line เนาะมันปิดเลย เมื่อ run เมื่อ run เสร็จแล้ว โอเค ต่อไปนะครับ กด show trace viewer เนาะหรือ traceability นั่นแหละ ดูแบบความดูย้อนหลังได้เนาะว่าแต่ละ test เนี่ยเกิดขึ้นมีstep ยังไงบ้างเหมาะกับการไว้ debugging เนาะว่าโอเคเราจะดูstat ต่างๆ แต่ละเวลาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มันก็คือโหมดแบบนี้นะครับ test ขีดขีด U I นะครับแบบนี้เราลอง run ดูเนาะปึ๊บเดี๋ยวมาสักอันนะนี่ครับมันก็จะเปิดตัว U I มาให้ แต่ว่ามันจะเปิดเฉพาะ test ที่เกี่ยวข้องเนาะคือเฉพาะ test case นี้นะครับ นี่ก็จะมีอ่ะผมขอซูมแป๊บจะเห็นว่ามันไม่ได้มี section ที่ให้เราเลือกว่ามี test case ไหนบ้าง รวมถึง browser ไหนบ้างเนาะอันนี้คือมันหยิบเฉพาะ test ตรงนี้แหละออกมาอยู่ใน view view เอ่อ trace view ตรงนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว log ต่างๆเนาะเช่น ตอนนี้ action นี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง มี log มี error อะไร มี console log ไหมนะครับ มี network อะไรบ้างที่ทำงานตอนที่เรา run test case นี้เนาะที่มันไปยิง A P I ต่างๆนะครับ มีอยู่ในอยู่ในโค้ดช่วงไหนบ้างนะครับ test case เอ่อ step นี้นะครับ แล้วก็มี attachment เช่นมีรูปมีอะไร มีวิดีโอ มีเสียงอะไรไหมเนาะนะครับ ก็เป็นชื่อไฟล์ ชื่อ test นั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มี meta data data เนาะ มี before after each นะครับ มี setting ตรงนี้ ใครใช้ชอบสีสว่างก็กด ปิดได้เนาะอะไรเงี้ยอืมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการ run แบบ trace viewer เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ run test ในรูปแบบต่างๆเนาะนะครับ เรามาสรุปกันก่อนนะว่าเรามี run test แบบไหนบ้างนะครับหนึ่งเรา run test ด้วย default ก็คือ run ทุก test case ทุกโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์คืออะไรก็คืออยู่ในตรงนี้นะครับ เช่นโปรเจกต์เรา default เรามี สาม อันนี้มันก็จะ run ทุก test case ของเราด้วย สาม โปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์ที่ใช้ตัว Chrome ใช้ตัว Firefox ใช้ตัว Safari นะครับสอง run แบบ UI Mode นะครับ ก็คือเปิดตัวตัว test viewer ขึ้นมานะครับ พร้อมกับสามารถเลือกได้ว่าจะ run test case ไหนบ้างเนาะเนี่ยครับ เมื่อกี้นี่นะครับก็คือ run แบบ UI Mode ที่สามารถเลือกตัว test case ได้นะครับ แล้วก็เลือกตัวฟิลเตอร์ต่างๆ ได้เนาะว่าโอเค ฉันจะ run เฉพาะ Chromium ฉันจะ run เฉพาะ WebKit เท่านั้นนะอะไรเงี้ยแล้วฉันจะ run เฉพาะเคสที่ fail เท่านั้นเนาะก็สามารถมาเลือกอะไรตรงนี้ได้นะครับ หรือพิมพ์ฟิลเตอร์หาข้อความที่เกี่ยวข้องได้นะครับ เช่น title อะไรเงี้ยเลือก test case ที่เป็น title มาหรือ regression อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ในการฟิลเตอร์หา test case ที่เกี่ยวข้องได้ ที่สามเช่นเราจะเลือก run เฉพาะ browser ที่เป็น Chromium ซึ่งชื่อตรงเนี้ยนะครับ มันก็คือชื่อที่อยู่ในตรงนี้แหละ name ตรงนี้แหละนะครับ เช่นผมตั้งชื่อ Chromium A ผมก็ต้องพิมพ์ตรงนี้ Chromium A ด้วยนะครับ เพื่อให้ตรงกับโปรเจกต์ตรงนี้ และโปรเจกต์เนี้ยได้ใช้ตัว Chrome version Desktop นะครับในแบบนี้ แบบที่ สาม ก็คือระบุชื่อตัว test case ไปเลยนะครับ เช่น ผมเอา test case ที่ สาม ตัวนี้นะครับ ผมก็ระบุชื่อไปเลยเนาะ เช่น test case สาม spec ts นะครับ มันก็จะเป็น run เฉพาะ ผมพิมพ์ผิดปุ๊บมันก็จะเป็น run เฉพาะ test case ที่ สาม นะครับ นี่คือการระบุชื่อไฟล์นั่นเองนะครับอันที่สี่นะครับ คือการระบุโฟลเดอร์นะครับ เช่นเราสร้าง sub folder แบบนี้ขึ้นมาอ่ะผมขอกด arrow up นะครับ เพื่อเอาคำสั่งล่าสุดมา แล้วก็ผมก็ระบุ path เลยครับ test เติม s slash uat แบบนี้เนาะแล้วก็พิมพ์ไป enter ไป มันก็จะเป็น run ไฟล์ที่อยู่ใน uat ตรงนี้ตัวอย่างนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับก็คือการใช้ชื่อ test case นั่นแหละนะครับ เอามาเป็นตัวระบุเนาะนะครับ ผมขอหาก่อนปึ๊บโอเค ผมขออ่ะพิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมเลยคือ npx playwright test ขีด g นะครับ global แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูเนาะ double quotes นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวข้อความที่เราต้องการหน่อยเช่น regression เนาะผมขอ copy เนาะเดี๋ยวจะได้ไม่พิมพ์พลาด อ่ะแบบนี้มันก็จะมาวิ่ง run เฉพาะ test case ที่มีข้อความคำว่า regression แบบนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ